พรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนวันอังคารนี้เวลาตีสามตรงลิเวอร์พูลเตรียมรับศึกหนักในวันอังคารนี้ด้วยการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่สี่ต้อนรับการมาเยือนเรอัลมาดริด ทีมจ่าฝูงลาลิก้ามาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมลิเวอร์พูลเรานะครับว่ามีใครได้รับบาดเจ็บและหายกลับมาบ้างอาร์เนอร์สล็อตได้แถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมของทีม และได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะ สำหรับเจเรมี่พิมปงและอลิซงแบ็กเกอร์จะไม่ได้ลงเล่นในคืนวันนี้และวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอน ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักต้องรอดูกันต่อไปเขาอาจจะได้ลงเล่นในเกมกับมาดริดคืนนี้แต่เขายังไม่ได้ฝึกซ้อมภาคสนามกับเพื่อนร่วมทีมในวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ผมหวังว่าวันอังคารนี้เขาจะพร้อมจากการซ้อมล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เคอร์ติสโจนเป็นนักเตะรายเดียวที่สลัดอาการบาดเจ็บและกลับมาซ้อมได้ ชุดนี้เจอมาดริดแฟนบอลเดอะคอปให้กี่ผ่านคาดการ สิบเอ็ด ผู้เล่นหงแดงบู๊ชุดขาวศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชเวลี่สามารถเก็บคลีนชีทเป็นนัดแรกกับสโมสรได้แล้วแบ็กโฟคอนเนอร์แบดลี่โกนาเต้เวอร์จิลฟานได แอนดี้โรเบิร์ตสันยังเป็นแบ็กโฟที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้กองกลางไลอันกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กลิเตอร์โดมินิกโซโบสไลเคอร์ติสโจนแม้จะกลับมาซ้อมได้แต่ยังไม่น่าแย่งตัวจริงในเกมแบบนี้กองหน้าโมฮัมเหม็ดซาร่าอูโกเอกิติเก้โคดี้กักโปเอกิติเก้ยังคงยืนหน้าเป้าต่อเพราะอเล็กซานเดอร์อิซักยังลงซ้อมไม่ได้ และฟิตไม่ทันแน่ๆมาดูห้านัดล่าสุดที่เจอกันของทั้งสองทีม ห้านัดล่าสุดบอกได้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลแพ้ทางมาดริดเลยทีเดียวลิเวอร์พูลชนะได้แค่หนึ่งนัดและจากนั้นอีกสามนัดมาดริดชนะลิเวอร์พูลและก็เสมอกันหนึ่งนัดต้องบอกได้เลยนะครับว่าในยุคของเจอร์เกนคล็อปลิเวอร์พูลแพ้ทางมาดริดมากแต่พอมายุคอาร์เนอร์สล็อตลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเรอัลมาดริดได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว มาดูฟอร์มฝั่งทีมเยือนนะครับมาดริดห้านัดล่าสุดของเรอัลมาดริด ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมเยือนฟอร์มโคตรดีเลยนะครับ ห้านัดชนะรวดเลยนะครับทั้งห้านัดนัดล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านถล่มบาเลนเซียสี่ประตูต่อศูนย์มาดูฟอร์มเจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูล ห้านัดล่าสุดของลิเวอร์พูล ชนะได้สองเกมแพ้ไปถึงสามเกมเกมที่ชนะล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าสองประตูต่อศูนย์ ก็ดูจากฟอร์มแล้วเจ้าบ้านฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ได้ความมั่นใจในเกมล่าสุด มาดูตาตารางคะแนนในแชมเปี้ยนลีกกันนะครับเรอัลมาดริดอยู่อันดับห้านะครับแข่งสามนัดชนะสามมีเก้าแต้ม ส่วนลิเวอร์พูลแข่ง สาม นัด ชนะ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด มี หก แต้ม คืนนี้แฟนๆลิเวอร์พูลอย่างพวกเราอย่าลืมร่วมใจเชียร์ไปด้วยกันนะครับ